สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ channel ของโบ MULLIKA อีกแล้วนะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ เห็นหน้าสดแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะคะทุกคนไม่ใช่เปิดคลิปมาเจอหน้าสดแล้วแบบ <gasps> ตกใจไม่ใช่นะคะ วันนี้นะคะใกล้ถึงวันวาเลนไทน์แล้วจ้า เราก็มีลุควาเลนไทน์สองลุคมาฝากจ้ะทุกคน และที่จะทำต่อไปนี้ก็คือลุคที่หนึ่งนะคะสำหรับนักเรียนนักศึกษาที่แบบว่าน้องๆที่แบบงบน้อยนะคะ สามารถหาซื้อทุกสิ่งทุกอย่างนี้ได้ที่เซเว่นเลยจ้า ก็ส่วนใหญ่นะคะจะเป็นผลิตภัณฑ์แบบซองนะคะอ่ะเรามาเริ่มจากการบำรุงผิว ก็คือการบำรุงผิวเนี่ยใครสะดวกแบบไหนนะคะ ก็จัดได้เลยนะคะสำหรับโบนะคะ โบก็จะใช้ตัวนี้จ้ะนี่เป็นตัววิกซีนะคะ อันนี้คือใช้มาเป็นประจำหลายปีมากมายแล้วนะคะ แล้วก็ลงไปเลยเนี่ย พอลงไปปุ๊บคือแบบผิวเราดูแบบชุ่มชื้นนะคะโอ้โอ้ <laughs> นั้นหมาเรานะคะทุกคน เขามาเดินเตะขากล้องเราค่ะทุกคน มีภาพสั่นไหวนิดนึงนะคะ วันนี้นะคะเราจะลงเซรั่มแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะคะอ่ะตัวต่อไปที่เราจะลงนะคะ เราก็จะมาลงตัวนี้กันเลยจ้า นี่ที่นิวตัวนี้เป็น เอ เอ บี บี Cream นะคะ เป็นของอะไรหนอ Makeup Studio นะคะ ทุกคนเป็นของนามินะจ๊ะ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดคือราคาซองละสามสิบ สี่สิบเก้าเนาะ น่าจะสี่สิบเก้าบาท ประสบการณ์เดทแรกสามารถเล่าได้นะทุกคน เนี่ยอยากเผือกเรื่องชาวบ้านอีกแล้ว เป็นยังไงสามารถเล่าได้นะคะในคอมเมนต์นะจ๊ะทุกคน อ่ะ ได้อยู่ โอเค ต่อไปนะคะ โบก็จะใช้ตัวกำลังคิดอยู่ว่าจะใช้เป็นสีอะไรดีนะคะ โบจะใช้เป็นเวลเวตนะคะ เป็นสมุตโตเวลเวตลิฟนะคะ วันนี้จะขอใช้เบอร์ศูนย์หนึ่งกับศูนย์สองนะคะ เออ เนื่องจากใกล้เทศกาลวาเลนไทน์แล้วก็จะลงอะไรที่มันเป็นรูปหัวใจ ปล่อยไว้แบบนี้เลยจ้ะ <laughs> ไม่ใช่นะคะ ทำการเกลี่ยค่ะทุกคน กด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 เข้าไปนะจ๊ะ แก้มจะมีความแบบชมพูระเรื่อขึ้นมาทันทีเลย ให้ความละมุนที่แบบไม่โบ๊ะอ่ะ อันนี้เขาจะออกแบบชมพูตุ่นๆทุกคน ไม่ใช่ชมพูแบบแป่นนะทุกคน สีผิวแบบโบนี่คือทาแล้วรอดมาก ความประทับใจ first first ไม่ first first impression นะคะ สำคัญมากนะเธอ อืม อ่า นี่ก็ประมาณนี้ มีความแบบใสๆ เบาๆ ชมพูนะคะ อันนี้คือโบใช้สีเบอร์ศูนย์หนึ่งนะ สีเดียวกับแก้มนะ ทาให้ทั่วแบบเปลือกตาเลย ขอลงตรงขอบตาด้านล่างนิดนึงนะคะ จะทำให้เราดูแบบว่า น่ารัก ต่อไปนะคะเราก็จะไปเซตแป้งกันค่ะทุกคน แป้งวันนี้ไม่ได้เป็นแบบซองจ้ะทุกคน แต่เป็นตัวนี้จ้า Pond's Blurring Filter นะคะทุกคนก็ ใช้มาจน อุ๊ย แทบแทบแทบน้องเขาลงไป นะ แล้วก็ปัดเลยจ้า ปัดวนไป อ่านี่ค่ะทุกคนเราก็จะใช้ที่เขียนคิ้วแบบนี้กับแปรงหัวตัดนะคะ อันนี้ขออนุญาตใช้แปรงที่ไม่ใช่ของนางนะ แล้วก็เริ่มจากเขียน วาดตามรูปคิ้วเราเลยค่ะ ทุกคน อันนี้คือเราใช้สีเข้มอยู่นะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะเว้นหัวตาไว้แบบ ไม่ใช่หัวตา หัวคิ้ว เราจะเว้นหัวคิ้วเอาไว้ อืม ประมาณนี้ค่ะทุกคนเห็นไหม คิ้วเราก็จะดูแบบเป็นธรรมชาติมากกว่า ที่ใช้เป็นแบบดินสอเส้นคมๆนะคะ เรามีความรู้สึกว่าตาเราเนี่ย มันยังไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ ทุกคน เราจะขอใช้สีส้ม ของเขาเบอร์ศูนย์สองทุกคน ขอลงที่แบบ หางตา อีกนิดนึง เพราะว่าเมื่อกี้สีแรกที่ลงไปอ่ะ คือก็แบบ เราก็ยังไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ อ่า ได้อยู่จ้า โอเค คิ้วมาแล้ว ตามาแล้ว ต่อไปนะคะ เราจะมาลงกรีดอายไลเนอร์ Brow It Eyeshadow นะคะ ฝั่งหนึ่งเป็น Eyeshadow ฝั่งหนึ่งเป็น liner ค่ะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราจะเอา liner นี่แหละ มากรีดเลย อันนี้คือจะแบบกรีดเส้นเล็กเลยนะคะ วันนี้เราจะใช้มัสคาร่าของ Maybelline นะคะ ฝาสีชมพูนะคะ วันนี้เราใช้สี brown สีน้ำตาลนะจ๊ะทุกคน โบไม่แน่ใจว่าเซเว่นเนี่ยเขามีสีน้ำตาลขายไหมนะคะทุกคน แต่ว่าโบน่ะเคยซื้อได้จากเซเว่นนะสีน้ำตาลเนี่ย ตอนที่เขาลดราคาเหลือแท่งละเก้าสิบเก้าบาทอะ พอปัดแล้วเนี่ยก็คือแบบมันจะทำให้ตาเราดูแบบกลมโต มีความกระปุกกระปิกน่ารัก อย่าลืมปัดขนตาล่างนะจ๊ะ สีน้ำตาลมันจะช่วยทำให้หน้าเราดู soft ลงนะคะทุกคน อ่าจ้าทุกคนเราก็ไปทำตามาแล้วสองข้างนะคะ อ่าทีนี้เราก็จะมาลงลิปกันเลยค่ะ ลิปของเรานั้นก็ ก็คือตัวเดิมเบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ คือวันนี้ใช้ซองนี้ซองเดียวเลย เบอร์ศูนย์หนึ่งแต่เราจะแอบแบบว่าใช้เบอร์นี้ด้วยนะ ใช้เป็นแบบเป็น gloss นะคะ เป็นเบอร์แบบศูนย์หกนี่เป็นเบอร์แบบศูนย์หกตัวนี้นะคะ ตัวนี้นี่เป็น gloss นะคะ
ตัวนี้นะคะคือเขาไม่ได้ติดทนนะทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า นำพกติดไปเติมระหว่างวันก็จะดีมากนะจ๊ะ ก็นี่ก็จะทาไปเต็มริมฝีปากแบบนี้เลย เห็นไหมว่าแบบสีเขาน่ารักอะ่ะ เออ สีเขาสวยนะคะ นี่ แล้วเราก็จะใช้เบอร์ศูนย์สองสีส้มๆเนี่ยทาบริเวณด้านในนะคะ ให้ปากเราดูแบบมีมิติมากขึ้น อย่างที่บอกไปว่าสีเขาค่อนข้างคุมโทน คือมันไม่ได้โดดเด่นแบบทำให้แบบอีกสีหนึ่งดูเด่น ดูเด่นเกินหรือแบบดูโดดเกินนะคะ และก็ เราก็จะใช้ gloss นะคะ เบอร์ศูนย์หก หรือถ้าใครมี gloss ที่เป็นของตัวเองอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถใช้ gloss ตัวนี้เลยนะจ๊ะ อันนี้คือเราจะทาแค่บริเวณแบบริมฝีปากด้านล่าง ตรงกลางแล้วก็ด้านบนตรงกระจับ
แตะแตะเอาเห็นไหมปากเราก็จะแบบดูแบบ มีความเงางามกระทบแสงไฟ แสงแดด แสงแฟลช <laughs> อะไรก็ว่าไปนะคะ มันจะทำให้หน้าเราดูแบบไม่แบนเกินไปนะ มันแบบ เออ มันดูแบบดู ครบอะเออ องค์ประกอบดูครบนะคะ ถ้าเกิดว่าใครต้องการแค่นี้โดยที่เฮ้ยหนูพอแล้วพี่แค่นี้พอแล้วหนูสวยแล้วก็จัดแค่นี้นะคะ แต่ถ้าใครคิดว่าเฮ้ยพี่หนูอยากได้แบบความพุ่งมากกว่านี้อีกหน่อยอ่ะก็ลงไฮไลท์ไปเลยจ้ะไฮไลท์ที่มีนะจ๊ะวันนี้เราไม่ต้องการความพุ่งเยอะเอาพุ่งแบบละมุนละมุนนะคะ เราก็จะใช้เป็นตัว Maybelline Stick ตัวนี้นะจ๊ะเป็นไฮไลท์แบบแท่งค่ะทุกคนจะใช้วิธีการ เอาน้องมาถูวนที่นิ้วนะคะ แล้วก็ค่อยๆ tap บริเวณที่เราต้องการเติมให้เขาพุ่ง เช่น โหนกแก้ม แค่นี้นะคะ พอแล้วล่ะ เราว่า ลุคที่หนึ่งก็ประมาณนี้เลยจ้ะ ต่อไปนะคะลุคที่สองจ้ะทุกคนเราจะมาเพิ่มดีกรีความแซ่บกันนะคะทุกคนก็เครื่องสำอางที่จะใช้นั้นก็จะ ประมาณนี้ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมาลง cushion ตัวนี้นะจ๊ะขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมาลง cushion ตัวนี้นะจ๊ะโบใช้ cushion ของ Q-Paste นะคะ One Two Beautiful Airy Matte นะคะ เป็นเบอร์ศูนย์สาม Medium Beige นะคะ รับซื้อของเก่าก็มา มาถูกเวลาตั้งนานไม่มา อัดคลิปปุ๊บ เสียงใดๆนั้น ก็มาจ้ะ วันนี้งานตาเราอาจจะใช้นะ อาจจะนะ แต่ดูก่อน อาจจะใช้สอง palette นี้นะคะ ก็เป็นของ Q Paste อีกนั่นแหละ เดี๋ยวเราจะเริ่มจาก palette แรกก่อน ตัวนี้นะคะ อันนี้ Graffiti นะคะ เราจะใช้ลงกับแปรงหัวพุ่มๆหน่อย เราจะมาลงตัวนี้สีโฮมี่ไปเราจะมาใช้สีนี้ค่ะ น้ำตาลเข้มใน palette อีก palette หนึ่ง Day to Night Palette นะคะ เป็นของ Q Paste เหมือนกัน เป็นสีน้ำตาลเข้มตัวนี้ แค่รอยพับชั้นตาแค่นั้นพอ เราต้องการแค่บริเวณแบบบริเวณกึ่งกลางตาไปจนถึงหางตานะทุกคน แล้วก็ได้ตาประมาณนี้ ทีนี้เราจะเพิ่มความสดใสให้กับดวงตาของเรานะจ๊ะ เราจะกลับมาใช้ตัว Graffiti ตัวเดิมนะคะ เราจะมาใช้ตัวสี ยี่สิบสี่ เค Magic ยี่สิบสี่ Magic ตัวนี้นะคะ กับนิ้วก้อยของเรา แตะไปที่บริเวณกลางตาจ้ะทุกคน นี่ เราก็จะได้เปลือกตาประมาณนี้เลยนะคะทุกคน นี่ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน แล้วเราเดี๋ยวเราจะแตะสีอ่อนกว่านี้อีกนะคะ แตะสีอ่อนกว่านี้ทำไม เราจะเอามาลงหัวตากันค่ะ ก็คือสีนี้เลย สีย้องมันนี่ นี่ อืม โอเค แล้วเราจะกรีดอายไลเนอร์กันเลยค่ะ เป็นสีน้ำตาลเหมือนเดิมนะคะ เหมือนลุคแรกเลย แต่ว่าอันนี้คือ เอ่อ เราจะกรีดเส้นให้แบบมีความคมชัด แล้วก็มีความหนากว่าเดิมนิดนึงนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเขียนคิ้วกันนะคะ วันนี้ใช้ตัวเดิม อี จี ดี House นะคะ ต่อไปก็แบบฝุ่นค่ะทุกคน เดี๋ยวเราปัดแก้มกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน blush on ของเราวันนี้นั้นก็คือตัวน้อง Graffiti นะคะ เบอร์ศูนย์สามสี Sparkle เพิ่มความพุ่งกันเข้าไปนะคะลุคนี้ อ่ะ อันนี้จะเป็นลุคแบบวาเลนไทน์ครบรอบ ครบรอบแต่งงานอะไรอย่างนี้ก็จัดไปได้คมๆ ต่อไปนะคะทุกคนเราก็จะมาทาปากกันค่ะ ปากวันนี้ใช้ของ Q Page อีกแล้วนะคะ เป็นลิปซาตินนะคะของ Q Page แบบจิ้มจุ่มนะคะ สีที่เราจะใช้สีแรกคือสีเบอร์ศูนย์หนึ่งค่ะทุกคน น้องคนนี้จะออกเป็นสีแบบส้มอมน้ำตาลนะคะ แบบออกแนวแบบอิดๆนิดนึงนะคะ เราจะเกลี่ยเลยขึ้นไปหน่อยนะ แต่ว่าเราไม่ได้เกลี่ยเลยแบบทั้งปากนะทุกคน เราจะเกลี่ยเลยตรงแค่แบบมุมปากด้านบนแล้วก็ตรงกลางปากด้านล่างนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนก็เสร็จไปแล้วนะคะ ทั้งสองลุคเลยนะคะ ก็ชอบลุคไหนนะคะ ก็สามารถไปแต่งตามกันได้เลยนะคะทุกคนสำหรับโบนะคะ โบชอบทั้งสองลุคเลยนะคะ ถือว่าวันนี้เรา โอเคและสำหรับสองลุควันนี้นะคะ ทุกคนก็อย่าลืมนะคะ ฝากกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ คลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามช่องของโบด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรามีแรงในการทำคลิปต่อต่อไปนะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้มีความสุขสมหวังในวันวาเลนไทน์กันทุกคนเลยนะคะทุกคน บ๊ายบาย